ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ก็มีข่าวบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะแต่ละสำนักเนาะเป็นเรื่องปกติค่ะผู้ชมก็จะว่ากันเด้อค่ะพิจารณาเอามักชอบสำนักใดก็ตามสำนักนั้นเพราะว่าเราก็บ่รู้คือกันว่าจะเข้าสำนักใดเนาะ ก็หามาฝากค่ะหามาฝากบ่แม่นว่า ทางช่องก็ซื้อคือกันนะหมดหมดเป็นหมื่นพุ่นละหลายหมื่นหมื่นกว่าอยู่เลยผู้สองคน
ทั้งแม่
ทั้งแม่ทั้งลูกหมดเป็นหมื่นกว่านี่ล่ะค่ะ
โอ้ย คือพระเอกงานนี้ น้องเบล
งาน
พระเอก ของเรา
งานนี้ก็วันนี้ก็เป็นหวยซองห้าหมื่นนะคะแล้วก็สายด่วนกทมที่เพิ่นกลับมาแล้วนะคะ คนศรีเกษนะคะกลับมาแล้วนะคะ
ทำไม อ้าวพี่น้องต่องวดแล้ว
เมื่อนี้คน คนศรีเกษเพิ่นได้ตองหัวเลยค่ะเข่าบนล่างเนาะเดี๋ยวให้เพิ่ง
คุ้มกล้องให้เด้อนะวันนี้
เอา
อาบน้ำครับ
ตัวมาคุ้ม
อาบน้ำแป๊บ
ใช่ป่ะ
ทั้งพ่อเป็นกล้องหลังเด้อน่ะ
โอ้ยเข่าคักเข่าแน่เข่าเทิงซองห้าหมื่นทั้งสายด่วนกทมเป็นบ่เบล
นี่ค่ะคุณผู้ชม ศูนย์หกเกือบแตกซ้ำตัวเบิ้งด้วยระว่างสลับกัน
ได้จัง จะมาห้องจีมึงคุ้มกล้องให้
ระว่างสลับกัน ระว่างสลับกันค่ะศูนย์หกหวยซ่องหาหมื่นเข่าเนาะศูนย์หกเข่าบน ศูนย์หกเข้านะคะแล้วก็ สายด่วนกทมเข้าตัวฟันหนึ่งห้าด้วยนะคือเพิ่นหายแค่นี้ดีเนาะน้องเบลได้ลงคลิปไปอยู่กับคงจะเห็นกันแต่ว่าเพิ่นห่างหายจากการลงช่องนี้มาหลายงวดมากๆซึ่งก็ได้ตามมาฝาก กะกลับมาอีกครั้งเนาะเข้าบนล่างเลยค่ะงวดนี้เข้าบนล่างแต่ว่ากระแสกะ ยังเงียบเพราะว่าเพิ่นหายไปโดนคุณผู้ชมอาจจะบ่ได้ตามแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ตามนะเพราะว่ากระแสเพิ่นเงียบไป
<coughs> บ่ได้จับตามอง
เพราะว่าเลขเพิ่นหลุดหลายงวดเพิ่นก็เลยงดงดไปก่อนบาดนี้เพิ่นว่าเลขเพิ่นเริ่มเข้าดี สองสาม งวดเดินดีเข้าบ่อยแล้วก็เลย อ่ะงวดนี้วันที่สิบหกที่ผ่านมาก็เลยมามาลงช่องติดต่อน้องเบลมาน้องเบลว่าโอเคค่ะอาจารย์ลงเนาะเพราะว่าหวยเดินดีเขาดีแล้วเพราะว่าเพิ่นได้มาใหม่แล้วกระปุกปรากฏว่าเขาวิลีเนาะค่ะแล้วค่ะเพิ่นได้ต้องงวดมาเลยไม่รีรอไม่ต้องดูใครนะคะได้ต่องวดเลยนะคะ หวยออกปุ๊บได้ปั๊บเลยค่ะ
ว่า เราหายไปโดนละ
หายไปโดนมันนี้คนก็เลยแบบเงียบบ่บ่ได้สนใจเนาะบ่ค่อยสนใจความความนิยมก็เงียบไป ที่จริงนะ เอฟ ซี แฟนช่องเฮฮารับมานี่น้องเบลนี่ต้องรู้จักเพิ่น เอ้ยบ่แม่นรู้จักน้องเบลนี่เพราะว่าคนศรีเกษเลยค่ะแจ้งเกิดน้องเบลเลยคลิปหวยซองห้าหมื่นนะคะ
หาเจ็ดมันบ่จำได้
แม่นคือหลายงวดเพิ่นให้เจ็ดสามสามแปดคือมันเข้ามาสามสี่งวดติดนะน้องเบลเป็นคนเฮ็ดคลิปเล่าตลอดวันนี้ก็แจ้งเกิดจากเล่าก็ว่าได้
คลิปแรก
แจ้งเกิดจากหวยซองหาหมื่นเพราะว่ามันเข้าติดต่อกันหลายงวดอีหลีแล้วช่วงหลังๆมามันหลุดบานนี้ค่ะ ช่วงหลังๆมาหลุดก็เลยเว้นพักไปเลย นี่แหละค่ะกลับมาใหม่เล่ากับมาบุมอีกครั้งเขาบนล่างเนาะถ้าผู้ใดจำได้เนาะอาผู้ใดกะเขามาแล้วกับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาโทรหา หวยซองหาหมื่นคนศรีเกษ สายด่วนกทม ตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าคุยกับ อาจารย์แล้วบอกว่าได้เลยต่องวดไม่ต้องรีรอไม่ต้องไปรอใครนะคะ ออกปุ๊บได้ปั๊บเลยนะ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีน้องเบล
น่ะ มาแล้วจำเสียงได้แล้วเมื่อกี้โทษผิดไหมคะอาจารย์ไปตกไพ่บูน้องเบล
อาจารย์ก็ดูอยู่เนี่ยเออกำลังไลฟ์สดกันอยู่นี่โทรเห็นโทรผิดกันเอ้าเอ้าทำไมโทร
<laughs>
<laughs> เบอร์เยอะแยะเลยนะน้องเนาะ
งายลังเงือบงายลังเงือบก็เลยเบอร์เบอร์ค่ะเลขบ่ถูก
สวัสดีสวัสดีคุณพี่วณีเนาะแล้วก็น้องเบลแล้วก็พี่เฮฮาด้วยนะ กบเขียดมันร้องน่ะร้อง ฝนก็ตกดีดีเพิ่งหยุดไป
แม่นแม่นค่ะมื้อนี้ฝนตกทั้งทั้งอากาศเย็นๆเนี่ยทั้งฝนตกเลย
อืม โทรมาทีไรแบตจะหมดทุกทีเลย
เอ้าเป็นจังไดน้อโทรยามใดแบตจะหมดตลอด
ต้องชาร์จ power bank น่ะ หายหน้าหายตาเป็นนานก็เลยปังมากเลยคนในกลุ่มก็ถูกกันเยอะนะ
นี่คือ
ถูกกันศูนย์หกแล้วก็ครับผมปังมากเลยนะคนในกลุ่มก็ปังกันนะ
จากงวดนี้
มีทั้งหมด มีทั้งหมดห้ากลุ่มนะน้องมีมีทั้งหมดห้ากลุ่มนะ กลุ่มกลุ่มใหญ่เราอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบคนน่ะแล้วก็กลุ่มที่สอง ก็ประมาณร้อยแปดสิบแล้วก็สองร้อยห้าสิบหกคนน่ะ
จ้า
ตอนนี้ทักทายอยู่ในกลุ่มนะ บอกว่าอาจารย์เสียงหล่อมั้งเขาบอกอาจารย์เสียงหล่อจะลง
อาจารย์รูปหล่อสวัสดีครับ
แล้วกท
อาจารย์รูปหล่อ
สวัสดีพี่เฮฮาสบายดีเนาะ
ครับ ไปอาบน้ำมันก่อนเสร็จว่าน้องเดืออยู่ผู้เดียว
อย่าเว้าเสียงดังเด้ออลิชาเตือนนี่ยากเด้
ครับ
<laughs> ต้องต้องกระซิบเอาค่ะอลิชาเตือนเตือนนี่ อ๋อสนใจเข้ากลุ่มเป็นบอท่าจังสั้นเดี๋ยวน้องเบลเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวจะขึ้น คิว อาร์ code ของอาจารย์ที่หน้าจอกันแล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ครับผมได้
เอาเป็นคิว
ไม่ว่ากันเนาะ
อาร์ code นะคะ จังใดก็ให้ add ไลน์ไปคุยกับอาจารย์เองเนาะถ้าผู้ใดเขาอยาก
ครับผมอาจารย์ก็จะฟันให้นะฟันให้วันนี้ฟันให้ ฟันให้ที่สายด่วนนะเม็ดเดียวไปก่อนนะสายด่วนนะ
สายด่วนเม็ดเดียวใช่ไหมคะ
ครับผม อ่ะเขียนเลยน้อง
สาย ค่ะ
ฟันไปที่หกหนึ่งนะหกหนึ่งเม็ดเดียวสายด่วน ไม่มีตัวกันนะน้องตัวเดียวโดดๆเลยนะ
สายด่วนคนศรีเกษงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ฟันไปที่หกหนึ่ง
ต่อไปหวยซองนะหวยซองก็ฟันไปที่เม็ดเดียวนะ
ค่ะ
หวยซองฟันไปที่เม็ดเดียวคือห้าสองน่ะ นี่คือหวยซองและก็หวยสายด่วนนะครับและขอแจ้งข่าว เอฟ ซี คนไทยและคนที่อยู่ต่างประเทศและคนในกลุ่มเลยนะ วันนี้อาจารย์มาฟันหวยให้แค่สองหางแค่นี้นะ แล้วก็น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะก็จะมาพบกับ น้องบิวอีกครั้งเนาะจะได้สรุปให้ว่าหวย ชุดเต็มน่ะมันเป็นตัวไหนบ้างเนาะ
อาจารย์ย้ำอีกรอบค่ะสายด่วนคือ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งซองห้าหมื่นคือ
ห้าสอง
ห้าสองนะคะอ่ะ
ฟังฟังนะครับฟังฟังเลยนะ
ค่ะ ต่องวดนะคะต่องวด
ใครที่ชอบลอตเตอรี่เนาะ ใครที่ชอบลอตเตอรี่ก็จับจับหากันเลยได้เลยนะรัฐบาลไทยน่ะ น่าจะปังนะ หวยเพิ่งออกมาน่ะน้องตามหลักแล้วจะลงในกลุ่มก่อนนะแต่พอดี ก็ ให้น้องเบลให้คนไทยเนาะบางคน บางคนเขาก็ได้กันนะศูนย์หกแล้วก็หนึ่งห้ากันเยอะนะเพราะว่า บาง บางสงสารนะน้องสงสารคนน้ำท่วมเนาะ ทั่วประเทศไทยเลยน้ำท่วมนะเลยบางคนเขาอาจจะได้ ได้ถูกเนาะจะได้มีกินมีใช้กันบ้างเนาะ
แล้วก็จะมีมาอีกทีหนึ่งวันที่เท่าไหร่นะคะ
เป็นวันที่แปดนะน้อง
วันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนี้นะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายมีทีเด็ดอะไรมาเดี๋ยวคนศรีเกษ จะมาบอกอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวน้องเบลตามให้นะคะ งวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ได้ซื้อนำอาจารย์บ่น้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า ทางหายไปโดนเนาะแม่นบ่ค่ะ
ครับผมก็ก็ได้ลงหวยอยู่ในกลุ่มนะ ลงในกลุ่มกันทุกทุกงวดนะ แต่ วันนี้บอกว่าขอปังสิบงวดบอกคนในกลุ่มว่าขอจะปังสิบงวด อย่าให้สิบงวดแต่ก่อนเราเคยทำได้สิบสองงวดแล้วก็ไปลง YouTube ให้น้องเบลไง
ครับ
ก็เลยดังมาเลยเลยอ่ะ
ลง YouTube ก็เข้าติดต่อกันหลายงวดอยู่นะคะช่วงนั้นก็คือ คือน้องเบลคนรู้จักแจ้งเกิดกับพ่อคลิปหวยซ่องหาหมื่นนี่แหละค่ะเพิ่นมาว่าแล้วมันเข้าแบบเข้าดีอีหลีเนาะ น้องเบลก็เพิ่งเริ่มเปิด YouTube ใหม่ๆคนก็รู้จักนำเพิ่นก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอาจารย์มานีอาจารย์ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะทวงบัลลังก์ความแม่นเหมือนเดิมนะคะ
ครับผมสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดี